สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกลำไยคริสตัลเป็นสองรอบแล้วครับตอนนี้หลังจากหลายคลิปที่ลงไป พวกก็ถามเข้ามาเยอะว่าปลูกแล้วจะเป็นตอนไหนเมื่อไหร่ ดูคลิปนี้จบครับไปดูฝั่งโน้นครับ ครับเพื่อน อันนี้คือหลังจากการเพาะเมล็ดก็ใช้เวลาเดือนยี่สิบกว่าวัน
อันนี้อันนี้เดือนหนึ่งกับยี่สิบวันค่ะ
ยี่สิบวันครับ
นี่ค่ะเพาะเมล็ด
ก็โดยประมาณนี้ ถ้าเอาไปปลูกตอนนี้ก็ไม่เกินสามปีก็จะออกออกดอก ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้หลังจากประสบการณ์ จากเพื่อนจากเพื่อนฝูงในกลุ่มต่างๆอันนั้นก็คือ
อันนี้พลับช็อกโกแลต
ครับ มุมนี้ก็
อันนี้อบิว
ครับ
อันนู้นมุมนู้นจะเป็นอบิวตัวนี้
โดยประมาณนี้นะครับ
นี่ค่ะ
เขาจะเติบโตไว ก็ไม่เกินสามปีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พามาดูต้นติดตาค่ะอันนี้ ตั้งแต่ติดตาจนถึงวันนี้ก็
อันนั้น
อายุก็สี่เดือนค่ะ
อันนี้ห้าเดือนครับ
อันนั้นห้านี่แต่การเจริญเติบโตไม่เท่ากันค่ะอันนี้นี่อายุเท่ากัน แต่ สองต้นนี้อายุเท่ากันแต่การเจริญเติบโตไม่เท่ากันค่ะ
ครับ มาดู
อันนี้อันนี้กี่เดือนเนี่ยต้นนี้
ไอ้นี้
โตแล้ว อันนี้ต้นติดตากี่เดือน
เกือบจะหกเลยครับ
อ่าโตช้านะ
ครับ หลังจากติดตาครับ แต่ถ้าเอาไปปลูกลงดินหลังจากนี้ก็ประมาณ ปีกว่าก็ติดแล้วแต่ความสมบูรณ์การดูแลของเราด้วยครับมาดูฝั่งนี้ครับ
อันไหนอ๋ออันนี้ ต้นนี้เป็นต้นกิ่งตอนค่ะกิ่งตอน
กิ่งกิ่งตอนครับ กิ่งตอนรากเขาออกไม่ค่อยเยอะต้องเสริมราก เสริมราก ให้มีรากแก้วเสริมไปทั้งสามรวบด้วยกันครับ หลังจากนั้นรวบแล้วก็เอาไปปลูกลงดินก็ประมาณแปดถึง ปีกว่าก็ออกลูกเหมือนกันต้นลำต้นก็จะแก่เขาเคยติดลูกมาแล้ว ก็เหมือนกับ ทาบกิ่งหรือติดตาไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นไอ้นู้นก็หกเดือนเหมือนกัน
แต่การเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะบางต้นก็โตกว่าบางต้นก็เพิ่งจะนี่ต้นนี้ต้นต้นนี้ไอ้กิ่งทาบใช่ไหม
ครับ ดูนี้ครับ ไอ้นี่คือต้น กิ่งกิ่งทาบครับไปปลูกก็ประมาณปีกว่าก็ติดครับ
กิ่งทาบ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูต้นกิ่งทาบที่ปลูกไว้ปีหนึ่งออกกำลังออกดอกตอนนี้ค่ะ
ครับอันนี้คือเพาะจากเมล็ด เหลืองแกมชมพู เพาะประมาณเจ็ดเดือน ถ้าเอาไปปลูกตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะปีแปดเดือนก็ออกครับ มันจะเติบโตไว อายุก็ไม่เกินสองปีก็ติดอดอกเลยครับ มุมนี้ด้วยครับ
อันนี้ต้นนี้เป็นต้นอ๋อต้นทาบกิ่ง
ทาบกิ่งครับ
ทาบกิ่งอันนี้กิ่งใหญ่สมบูรณ์ต้นนี้กิ่งสมบูรณ์ค่ะ
ก็จะติดดอกไว้ครับหลัง่จากปลูกไปก็ประมาณ
นี
น่าจะปีกว่าถึงปีครึ่งก็ก็ติดเลยครับครับ
ต้นนี้ ปลูกมาประมาณ หนึ่งปีสิบเดือน
ลงดิน ชุดนี้ไว้ในเข่ง
ค่ะ
เลี้ยงไว้หนึ่งปีครับก่อนปลูกกัน
จะสูงแต่สูงมากต้นนี้เราไม่ได้แต่งเราไม่ตัดยอด
ครับ
ตั้งแต่ปลูกลองปล่อยลองปล่อยแบบไม่ตัดยอดเลยค่ะ แต่เขาจะสูงชะลูดเลย นี่ก็เริ่มออกดอกต้นนี้ออกดอกครั้งแรกค่ะ เนี่ย
ชุดนี้ก็หลายต้นอยู่ เลี้ยงในเข่งก็ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ปลูกลงดินก็ประมาณปีสิบเดือนครับ
ชุดนี้ ค่ะวันนี้เนี่ยตอนนี้พามาดูต้นนี้ต้นทาบกิ่งค่ะ
ครับ ดูตรงนี้ครับ
นี่ค่ะ
นี่จะเป็นตอแล้วก็ทาบแล้วก็มาทาบกับต้นสาย
นี่ค่ะแล้วก็เสริม
ต้นสายอีกครั้ง ปลูกประมาณ สิบเอ็ดเดือนครับออกดอกแล้ว ครับมาดูหลังจากนี้ช่วงหน้าฝนเราจะโน้มแล้วก็ทาบเสริมรากอีกครั้งครับดูครับตากล้อง เราจะเสริมมาอีกครั้ง
นี่ค่ะลองดูดูดูนะคะอันนี้นี่ค่ะ
นี่ครับ
น
เยี่ยมี่ครับ
สิบเอ็ดเดือนลงดินสิบเอ็ดเดือนค่ะปลูกอันนี้เป็นกิ่งทาบค่ะ
กิ่งทาบครับ
อ่าต้นจะเล็กหน่อย <laughs> เขาจะเล็กหน่อย นี่ค่ะ แต่เดี๋ยว
ถ้าเป็นภาษาทางใต้อ้อรออ้อรอ
นี่ต้นเล็กนิดเดียวค่ะเนี่ยเตี้ยด้วย
ดูครับ
นี่เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ก็ประมาณดูครับ
อันนี้
รูปร่างขนาดนี้ <laughs>
<laughs> ความสูงก็ประมาณร้อยหกสิบน่าจะ
ครับ
ไม่ถึงครับ <laughs> นี่ค่ะสวยมากต้นนี้ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกต้นกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูกันทาบครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราเสริมรากค่ะ
เสริมรากกาคือต้นสาย
นี่เดี๋ยวหน้าหน้าฝนก็ค่อยเสริมไปอีกรากหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เสริมไม่ได้มันแรงอยู่
นี่ปมของเขา ออกไวครับต้นเขาจะแก่จะมีเชื้ออยู่แล้วครับ ครับเพื่อนๆอ่านี่เป็นมาติดอ่ามาสองครั้ง อ่าปีที่แล้วก็ตัดไปสามกิ่ง แต่กิ่งนี้เขาไม่ค่อยออกจะออกฝั่งโน้นดูครับ มาดูมุมนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ออกเยอะเมื่อปีแล้ว นู่นครับ ตัดไป ซีกต้นหนึ่ง ครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็ออกเยอะอยู่ปีนี้ฝั่งโน้นอาจจะซูมไม่ค่อยเห็นฝนก็มืดอยู่ตอนนี้ครับ ครับเพื่อนๆ ออกเยอะครับ ลำต้นเขาจะแผ่ต้นนี้ แผ่สวยมากครับ ก็น่าจะประมาณมิถุนาปลายๆครับน่าจะได้ชิม
ต้นนี้อายุอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุก็ประมาณ ก็ไม่เกินสามปีเพราะว่า แต่ละต้นความสมบูรณ์มันแตกต่างกัน
อันนี้ต้นนี้เริ่มปลูกลงดินลงดินประมาณ เท่าไหร่ละ
ก็ครั้งแรกก็ประมาณ จะไม่ค่อยได้อาจจะไม่ระบุเพราะไม่แน่ใจต้องไปดูในสมุด
อายุยุประมาณ
อ่าตอนนี้ก็ประมาณสองปีหกครับ โดยประมาณ ครับ เพื่อนๆ จะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ